ศัพท์สำนวนแปลอภิธรรมปริจเฉทที่สองจิตตานุปริวัติโนวิญญติทวยัสสะปสังโฆความพ้องกันแห่งวิญญติรูปสองที่มีปกติเปลี่ยนไปตามจิตนิมิตการิกายะแก่สัญญาที่ทำเครื่องหมายนิมิตเตนะสัญชานันติยา สำหรับสัญญาที่หมายรู้ตามเครื่องหมายนโกจิอสัมภโวจึงไม่มีอะไรที่ไม่เหมาะสมเจเตติอภิสันทหติตั้งใจคือตั้งไว้มั่นสรูปวิภาวนังการอธิบายตามสภาวะ อาชานียานังปโยชนกสารถิวิยะเปรียบเหมือนในสารถีผู้คอยควบคุมม้าอาชาในทั้งหลายเตอารมนาภิมุขปโยชนโตเพราะควบคุมสหชาติธรรมเหล่านั้นให้มุ่งตรงต่ออารมณ์โอกับเปตวาปลงใจ สัมโมโหความงมงายอธิมุจจนังความน้อมใจเชื่อมั่นวิธินาอิรยิตพังปวัตเตตพังธรรมชาติใดอันบุคคลพึงดำเนินไปคือพึงให้เป็นไปตามวิธีการ เตสังโอลีนวุติตานะโหติสหชาตธรรมเหล่านั้นย่อมไม่มีความเป็นไปย่อหย่อนเลยขีปิตัพพอุสูนางคหเนอัตถิโกอิสสาโสวิยะเปรียบเสมือนนายขมังธนูมีความต้องการในการหยิบลูกธนูที่จะพึงยิงไปฉะนั้น นะหิริยตินะลัทธิยติติเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าย่อมไม่ละอายคือย่อมไม่กระดากอายตโตอนุตตาสลักขนางมีลักษณะไม่สะดุ้งกลัวทุจริตมีกายทุจริตเป็นต้นนั้น อัคคิโตสลโภวิยะเปรียบเสมือนแมลงเม่าไม่เกรงกลัวไฟฉะนั้นปาสานาพิคาตสมุททตพัสสมังวิยะเปรียบเหมือนผงธุลีที่ฟุ้งขึ้นเพราะถูกแผ่นหินทุ่มฉะนั้น อารมเนอภิสังคลักขโนมีลักษณะติดแน่นในอารมณ์มักกตาเลโปวิยะเปรียบเสมือนลิงติดตังฉะนั้นจิตตัสสะอาลัมพิตุกามตามตังลักษณะเพียงความที่จิตต้องการจะหน่วงอารมณ์ไว้ ตัถะอภิคิชนังความติดแน่นในอารมณ์นั้นอุณติลักขโนมีลักษณะพองตัวเกตุกัมมยตาปัจจุปัฏฐานโนวุตโตท่านกล่าวว่ามีความประสงค์จะทำตัวให้เหมือนธงเป็นอาการปรากฏเฉพาะปรสัมปติอุสุยนลักขณามีลักษณะริษยาสมบัติของผู้อื่นอัตตสัมปตินิคุยหานลักขณังมีลักษณะซ่อนสมบัติของตนไว้ถีนนังความท้อแท้ อนุสาหนาวสีธนวเสนะสังหตะภาโวความที่จิตถูกอำนาจความไม่อาจหาญและความท้อแท้ขจัดแล้วมิทนังความซบเซาวิคตะสามัธยตาได้แก่ความที่จิตปราศจากความสามารถ จิตตัสสะอากาลยตาอกมัญญตาความที่จิตไม่คล่องไม่ควรแก่การงานเตสังวาทนิกเขปปุพกังคำที่ยกวาทะของท่านที่กล่าวว่ามิทะเป็นรูปเหล่านั้นตั้งขึ้นเป็นประธานไว้ รูปัสสะปหายภาวะเลโสปิแม้ข้ออ้างที่ว่ารูปเป็นธรรมชาติที่พึงละตพิสยฉันทราคะหานี้ถึงการละฉันทราคะซึ่งมีรูปนั้นเป็นอารมณ์สัมปโยคาภิธานาเพราะตรัสถึงสัมปโยคนิชโยจึงแน่ใจได้ กายเคลัญญโตเพราะความอ่อนเพลียแห่งร่างกายอสัมโมโสได้แก่ความไม่หลงลืมกายจิตตานังสารัมพาธิกระธาตุโขภปฏิปักขปัจจยสมุฏฐานา มีปัจจัยอันเป็นปฏิปักษ์ต่อความกำเริบแห่งธาตุที่กระทำความกระสับกระส่ายเป็นต้นแห่งกายและจิตเป็นสมุฏฐานกิรติวาวิคิปติประทุกขังเรี่ยรายได้แก่กระจายทุกข์ของผู้อื่น กินาติวาตังหิงสติหรือเกลี่ยคือกำจัดทุกข์ของผู้อื่นนั้นกิริยติวาทุกขิเตสุปสาริยติหรือย่อมคลี่คลายคือปลดเปลื้องในเมื่อสัตว์ทั้งหลายได้รับความทุกข์ เตสุปฏิคานุนยวูปสมะวสปวัตตาที่เป็นไปด้วยอำนาจความสงบระงับความขัดเคืองและความยินดีในหมู่สัตว์เหล่านั้น ปการเรนะชานาติอนิจจาทิวเสนะอวพุชติธรรมชาติใดย่อมรู้โดยอาการทั่วถึงได้แก่รู้ชัดด้วยอำนาจไตรลักษณ์มีอนิจจลักษณะเป็นต้น อุตสุเกตวามัคคังปาเปตุงนสักโกติไม่สามารถจะให้ผ่านไปถึงแล้วบรรลุมรรคได้พาลคามิกะเหรัญญิกานังกหาปนาวะโพธนังมีการสังเกตรู้กหาปณะของเด็กคนชาวบ้านและเจ้าหน้าที่การเงินตถนุคติกาโหนติย่อมมีคติคล้อยตามปัญญานั้นสัทธสัทธวิทูท่านอาจารย์ผู้รู้คัมภีร์ศัพทศาสตร์ทั้งหลาย วิตักกาทิชปะกินนกะวัชิตะสหิตกะมานุรูปโตตามสมควรแก่ลำดับจิตตุปบาทที่เว้นและประกอบด้วยปกินนกเจตสิกหกประการมีวิตกเจตสิกเป็นต้นตเทวะสมัตเถตุงเพื่อจะย้ำถ้อยคำนั้นนั่นแหละให้มั่นคง ตัทธมมายนะสัมภวโตเพราะเกิดความยึดถือในสังโยชน์สิบประการมีสักกายทิฏฐิเป็นต้นนั้นว่าเป็นของเราอัตตสิเนหะสันนิสยภาเวนะโดยมีความเยื่อใยในตนเป็นที่อิงอาศัย ตถนุคติกาโหนติย่อมมีคติคล้อยตามปัญญานั้นตัถะตัถะปฏิหานะนะวเสเนวะปวัตนโตเพราะเป็นไปด้วยอำนาจการกระทบกระทั่งในอารมณ์นั้นๆนั่นเอง อติริตังไม่มีประโยชน์วินีวรณาทิตายะเพราะเป็นจิตปราศจากนิวรณ์ธรรมเป็นต้นคตานิปวัตตานิถึงแล้วคือบรรลุแล้วอัตโนอาลัมพนะภูตานังทุกขิตะสุขิตะสัตตานังอาปาถะคมนาเปกขายะโดยเพ่งถึงเหล่าสัตว์ผู้ได้รับความทุกข์หรือได้รับความสุขที่เป็นอารมณ์ของตนมาปรากฏพินาลัมพนตาเพราะกรุณาเจตสิกและมุทิตาเจตสิกมีอารมณ์ต่างๆกันพลัสสะมัคคปฏิพิมพภูตัตตา เพราะผลจิตเป็นธรรมชาตะเหมือนกับมัคคจิต กามตัณหาทีนัสสะกามัสสะพลภูตัตตาเพราะเป็นผลของกามซึ่งเนื่องกับกามตัณหาทเวลหกะสภาเวซึ่งมีสภาวะเป็นสองฝ่าย อธิโมกขัสสะนิชยาการัปปวัติโยเพราะอธิโมกเจตสิกเป็นไปโดยอาการที่ตกลงใจแน่นอนอัญญสมาเนปัจจามสติย่อมมุ่งเฉพาะอัญญสมานาเจตสิก